ค่ะก็จากการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของภาครัฐนะคะในส่วนของแผนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะภายใต้ยุทธศาสตร์ที่5เนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนากำลังคนที่มีทักษะเข้าสู่ในยุคของเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะภายใต้คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็จะไปตอบโจทย์ในยุทธศาสตร์ที่5ในยุทธศาสตร์ที่5ของทางแผนดิจิทัลเนี่ยค่ะจะมีการขับเคลื่อนแผนงานอยู่ทั้งหมด3ด้านด้วยกันนะคะสำหรับทางคณะเราเองก็ไปตอบโจทย์ทั้งหมดทั้ง3ด้านด้วยกันนะคะก็เริ่มจากในส่วนของแผนงานที่1นะคะเป็นแผนงานของการพัฒนาทักษะของกำลังคนทางด้านของดิจิทัลเนี่ยเข้าสู่ตลาดแรงงานนะคะก็จะเห็นได้ว่าภายใต้หลักสูตรของเราของคณะวิทยาศาสตร์ทั้ง5หลักสูตรของเราเนี่ยนะคะก็จะไปตอบโจทย์ตลาดแรงงานไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์และบริการซอฟต์แวร์นะคะในกลุ่มของอุตสาหกรรมอัจฉริยะและอุปกรณ์อัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ IoT หรือการนำเทคโนโลยีไปใช้ในภาคของอุตสาหกรรมนะคะในกลุ่มของอุตสาหกรรมที่เป็น Big Data นะคะรวมถึงอาชีพในปัจจุบันนี้นะคะก็คือกลุ่มของเรื่องของมัลติมีเดียแล้วก็ e-sport นะคะในส่วนของแผนงานที่1เราก็ครอบคลุมในตลาดแรงงานทางด้านของดิจิทัลเนี่ยครบทุกภาคส่วนด้วยกันนะคะ สำหรับแผนงานที่2เนี่ยจะเป็นแผนงานสำหรับการส่งเสริมพัฒนาทักษะ ของบุคลากรด้านดิจิทัลให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะก็ภายใต้คณะเราเนี่ยนอกจากจะมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนต่างๆแล้วนะคะเราก็ยังมีการสนับสนุนในการตั้ง Academy นะคะเพื่อต้องการให้บัณฑิตของเราทุกคนเนี่ยเป็นมืออาชีพ มืออาชีพในที่นี้หมายความว่าทุกคนจะต้องมีใบ Certificate นะคะที่รองรับทางด้านของ IT ด้านของเทคโนโลยีก่อนออกไปประกอบในการทำงานในอนาคตนะคะก็คณะเราก็จะมีในส่วนของ Huawei ICT Academy นะคะ Oracle Academy นะคะหรือว่าเป็นส่วนของ Microtik Academy ซึ่งก็รองรับในกลุ่มของอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบเครือข่ายนะคะแล้วก็จะมีศูนย์ต่างๆหรือว่าเป็น license ทางด้านซอฟต์แวร์ต่างๆที่ช่วยในการบริหารจัดการเนาะทางนี้ก็ ภายใต้คณะเราก็จะมีในส่วนเขาเรียกว่าเป็นองค์กรที่มีหน้าที่รับรองทางด้านของบุคลากรตามมาตรฐานอาชีพนะคะหรือว่าจะเรียกว่า CB ก็ได้นะคะเป็น CB ที่อยู่ภายใต้ของทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพซึ่งเราสามารถที่จัดสอบแล้วก็รับรองบุคคลตามมาตรฐานอาชีพในกลุ่มของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นในส่วนของปีนี้เนี่ยเราก็มี3อาชีพหลักด้วยกันนะคะที่คอยสนับสนุนทางด้านของศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะยกตัวอย่างเช่นส่วนของอาชีพของนักวิเคราะห์และออกแบบระบบนะคะอาชีพของการช่างเทคนิคนะคะในการประกอบคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าเป็นนักบริหารจัดการเครือข่ายนะคะ ซึ่งในปี 2065 เนี่ยก็จะมีอาชีพที่ สอดคล้องกับกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิตอลเพิ่มขึ้นนะคะก็จะมีอาชีพในเรื่องของการออกแบบแล้วก็พัฒนาเว็บไซต์นะคะอาชีพทางด้านของ digital content นะคะอาชีพเกี่ยวกับพวก Big Data แล้วก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับพวกของมัลติมีเดียแล้วก็ e-sport เพิ่มขึ้นนะคะทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อสร้างบัณฑิตให้มีความเป็นมืออาชีพนะคะแล้วก็ตรงกับตลาดแรงงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับแผนงานที่3นะคะของยุทธศาสตร์ที่5เนี่ยก็จะเป็นแผนงานในด้านของการพัฒนาผู้บริหารทางด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะก็คณะเราได้มีการเปิดดำเนินการในระดับของปริญญาโทนะคะในส่วนของ Master of Science ทางด้านของ IT หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะโดยที่กลุ่มวิชาเอกของเราเนี่ยที่เราจะพัฒนาบัณฑิตออกไปก็จะมีทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มทางด้านของผู้บริหารจัดการทางด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะคนกลุ่มนี้ก็ออกไปก็จะเป็นผู้บริหารองค์กรต่างๆที่ดูแลทางด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ กลุ่มที่2ก็คือเป็นกลุ่มของการบริหารจัดการเครือข่ายนะคะซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญแล้วก็กลุ่มของการ บริหารจัดการเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของระบบรักษาความปลอดภัยทางด้าน IT ด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มทางด้านของวิทยาการสารสนเทศอันนี้กลุ่มนี้ก็จะไปตอบโจทย์ในภาคของธุรกิจได้ด้วยเนาะในกลุ่มของที่เป็นส่วนของ Big Data แล้วก็ Data Analytics นะคะถ้าพูดถึงอาชีพนะคะของบัณฑิตที่จบภายใต้จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่รองรับทั้งส่วนของภาครัฐบาลแล้วก็ภาคธุรกิจทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะยกตัวอย่างเช่นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบระบบเครือข่ายนะคะก็จะเห็นว่าทุกภาคส่วนก็จะมีการใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับระบบเครือข่ายทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจปัจจุบันนี้กำลังได้ความนิยมอย่างมากเลยก็คือเรื่องของการทำอาชีพที่เกี่ยวกับพวก Data Analytics นะคะหรือว่าการทำข้อมูล เขาเรียกว่าเหมืองข้อมูลขนาดใหญ่หรือเราเรียกว่า Big Data นะคะรวมถึงการประยุกต์ IT ด้านต่างๆไปสนับสนุนงานทางภาคของอุตสาหกรรมนะคะซึ่งตรงนี้ก็ได้รับความนิยมในส่วนของภาคอุตสาหกรรมอย่างมากนะคะแล้วก็ล่าสุดของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่จะบอกว่าได้รับความนิยมมากเลยนะคะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะก็คือกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ digital content มัลติมีเดียแล้วก็ e-sport ค่ะ
สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และนวัตกรรม มุ่งเน้นการเรียนการสอนเชิงปฏิบัติการทางด้านระบบอัตโนมัติ ด้านปัญญาประดิษฐ์ และด้าน IoT รวมถึงการติดตั้งดูแลและซ่อมบำรุงระบบ ซึ่งการเรียนการสอนมุ่งเน้นการเรียนแบบปฏิบัติจริง และใช้รูปแบบการเรียนแบบสมัยใหม่ หลังสำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้แก่ นวัตกรระบบอัตโนมัติ ระบบ IoT ที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรม หรือสามารถประกอบอาชีพอิสระทางด้านเกษตรอัจฉริยะได้ จึงขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาที่สนใจมาเจอกันได้ที่วิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกนะครับ
ทุกวันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเกมเป็นเรื่องไร้สาระหรือไม่มีประโยชน์อีกต่อไป สาขามัลติมีเดียและ e-sport มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและฝึกปฏิบัติจริง เราจะเจอคำอยู่สองคำในชื่อสาขา ก็คือคำว่ามัลติมีเดีย มัลติมีเดียมุ่งเน้นให้พวกเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ การทำกราฟิก การทำสื่อดิจิตอล การทำ สื่อดิจิตอลแนวใหม่ และในส่วนของ AR VR และ MR ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือโลกของเสมือนจริง e-sport ก็นำเรื่องของมัลติมีเดียนะคะมาพัฒนาต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเขียนโปรแกรมเกม การออกแบบและพัฒนาโปรแกรมเกม การพากย์ การสตรีมมิ่ง อีกทั้งเรายังสามารถให้ นักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องของการจัดการแข่งขันของระดับลีก ในระดับสถาบันหรือว่าเป็นผู้ประกอบการได้ สาขามัลติมีเดียและ e-sport ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกคนเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยของวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอก อยากให้ทุกคนเลือกในสิ่งที่ชอบ เรียนในสิ่งที่ใช่ เพื่อนำสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ใช่มาสร้างเป็นอาชีพและรายได้ของตัวเอง ยินดีต้อนรับค่ะ
ทักษะ 3 ด้านที่ควรจะมีในยุคเทคโนโลยีดิจิทัล ถ้าไม่อยากตกยุค ต้องยอมรับว่าในยุคสมัยของโลกที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด อีกทั้งยังโดนเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วและรุนแรงด้วยโรคระบาดโควิด -19 ดังนั้นการมีทักษะที่ดีและเหมาะสมกับยุคสมัย ย่อมเป็นรากฐานและหนทางสู่ความสำเร็จ ทักษะที่ 1 ครับ ทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นสิ่งที่ควรมีในยุคดิจิทัล เพราะเป็นตัวขับเคลื่อนฟันเฟืองในทุกๆ ด้าน จะเห็นได้จากกระแสของเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดเข้ามาในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็น 5G บล็อกเชน เทคโนโลยีควอนตัม หรือระบบปัญญาประดิษฐ์เป็นต้น ทักษะที่ 2 ทักษะด้านการบริหารจัดการ ในการเติบโตของเศรษฐกิจ นั้นต้องอาศัยการขับเคลื่อนของภาคธุรกิจเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือขนาดใหญ่ หากเรามีองค์ความรู้ ก็จะเป็นหนทางนำไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก และทักษะสุดท้าย ทักษะที่ 3 ครับ เป็นทักษะเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆ ทักษะการพูด หรือทักษะทางด้านดนตรี ที่จะทำให้เราดูแตกต่าง และมีเอกลักษณ์ มีความเป็นพิเศษ มีความน่าสนใจ ดังนั้นหากเรามีทักษะทั้ง 3 ข้อนี้ครบถ้วน รับรองได้ว่าเราจะไม่ตกยุคตกสมัย ตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จที่นำทักษะทั้ง 3 ด้านมาบูรณาการได้อย่างกลมกลืน นั่นคือสตีฟ จ็อบส์ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าสตีฟ จ็อบส์ทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จมาที่สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ที่นี่มีคำตอบ เพราะเราจะสร้างบัณฑิตของสาขา ให้เป็นนักธุรกิจดิจิทัลมืออาชีพ แล้วพบกันที่สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอก
สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอุตสาหการ จะเน้นการเรียนการสอนเชิงปฏิบัติการค่ะ พัฒนานักศึกษาให้มีความรู้และทักษะที่เกี่ยวข้องทางด้านเทคนิควิศวกรรมอุตสาหการ และที่สำคัญเราจะมุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติด้วยกันทั้งหมด 3 ด้าน 1. ด้านการจัดการการผลิต 2. ด้านการจัดการคุณภาพ และ 3. ด้านวิศวกรรมและสิ่งสนับสนุนการผลิตค่ะ ทั้งนี้การจัดการเรียนการสอนของเรานะคะ จะมีการประยุกต์ใช้หลักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อสร้างความชำนาญให้กับนักศึกษา ให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และนำไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในงานได้ค่ะ ส่วนอาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษานะคะ คือหัวหน้างาน สายงานฝ่ายผลิต สายงานคุณภาพ สายงานซ่อมบำรุง ตลอดจนผู้จัดการโรงงานอุตสาหกรรม หรือสามารถไปประกอบอาชีพอิสระได้ค่ะ
สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสาขา IT ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับ เป็นสาขาที่ชัดเจนมากในวิชาชีพก็คือเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็น Network Admin นะครับสำหรับคนที่จะมาเรียนในสาขา IT ของ Southeast Bangkok เนี่ยเราจะเด่นอยู่ 2 อย่างครับ 1 ก็คือ Network หมายความว่าเป็น Network Admin ซึ่งจะมี Certificate รองรับด้วย ซึ่งจะมีผลดีต่อการทำอาชีพในอนาคตเพราะว่าในแต่ละบริษัทจะเน้นเรื่องของ Certificate นะครับ ส่วนสาขาที่ 2 ก็คือสาขาโปรแกรมเมอร์ใน field โปรแกรมเมอร์หรือการเขียนโปรแกรม เวลาเราใช้แอปพลิเคชันเราสงสัยไหมว่าเขาพัฒนาขึ้นมาได้อย่างไร สาขาเรานะครับจะ สร้างขึ้นมาเลยนะครับ เราไม่ได้เป็นผู้ใช้เราจะเป็นคนสร้างโปรแกรมขึ้นมาเอง ดังนั้นเราจะเน้นเรื่องการเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ mobile เว็บหรือเดสก์ท็อปได้ทั้งหมดเลยนั่นเอง ณ ปัจจุบันนี้สาขาโปรแกรมเมอร์ขาดแคลนอย่างมากครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องตกงานเลยครับสำหรับวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกจะมีทั้งหลักสูตรป.ตรีและป.โทนะครับและที่กำลังมาใหม่คือตรีควบโทภายใน 4 ปี แสดงว่าเราสามารถจะได้ทั้ง 2 ปริญญานะครับหลักสูตรปริญญาตรีและปริญญาโทภายในเวลา 4 ปีเท่านั้นเอง ดังนั้นขอเชิญนักเรียนที่สนใจนะครับมาเจอกันที่วิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกนะครับ สวัสดีครับ